มาแล้วค่ะ โทรศัพท์ที่แม่ได้ผ่อนไว้กับร้านนี้นะคะ ร้านหนิงจิโฟนค่ะ นั่งหาข้อมูลนานมากเลยนะคะ ว่าจะผ่อนโทรศัพท์ที่ไหนดีให้พี่ไข่มุกนะคะ เป็นรางวัลที่สามารถสอบเข้าเรียนต่อโรงเรียนประจำจังหวัดได้นะคะ พอดีว่าไปท้าเขาไว้ค่ะ ท้าไว้ว่าถ้าสอบติดจะซื้อ iPhone ให้ ก็งานเข้าสิคะทีเนี้ย บัตรเครดิตแม่ก็เต็มทุกบัตรเลย ก็เลยลองทักแชทไปร้านนี้ค่ะ แล้วลองผ่อนดูนะคะว่าจะได้จริงไหม แม่ก็ค่อยๆทยอยผ่อนให้ค่ะ และแล้วก็มาถึงวันที่เครดิตผ่านนะคะ ทางร้านก็เลยทำการส่งเครื่องมาให้แล้วค่ะ เครื่องนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะ สีดำ หกสิบสี่ กิก ถูกใจเขาเลยค่ะ แกะไปมือสั่นไปน้ำตาจะคลอเบ้าแล้วค่ะ แล้วคือของแถมเยอะมากค่ะ ถูกใจที่สุดก็คือ Care Bear สีม่วงนะคะ นี่ค่ะแกะออกมาแล้วค่ะ เป็น iPhone สิบสี่ โอ้ยไม่ใช่ค่ะ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะ สีดำ หกสิบสี่ กิกค่ะ ถูกใจเจ้าตัวเขามากๆเลยค่ะ อุตส่าห์สั่งเคส สั่งฟิล์มมารอเครื่องนะคะ แต่คือร้านเขาแถมมาทุกอย่างแล้วค่ะ มีทั้งฟิล์ม มีทั้งเคสแบบจุกๆเลยค่ะ แล้วก็ของแถมอีกมากมายเลยนะคะ ยังไงก็ฝากรีวิวตัวนี้นะคะ จากผู้ที่ซื้อจริงๆ ผ่อนจริงๆค่ะ แล้วก็ได้รับเครื่องจริงๆนะคะ ร้านหนิงจิโฟนค่ะ บ๊ายบายค่ะ